แน่นอนจ้ะวันนี้นะคะจะมากับเมนูปลาทูทอดกรอบราดพริกค่ะเป็นเมนูอร่อยแบบอมตะอร่อยมิรู้ลืมไปเลยจ้า <laughs> จะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียวสวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะนานๆนะคะจะได้เจอปลาทูสดค่ะเมนูง่ายๆเมนูนี้ก็มาค่ะแต่จะทำยังไงให้อร่อยนะคะปลากรอบๆน้ำซอสแบบเข้มข้นนะคะ ค่ะนี่เลยปลาทูสดๆนะคะควักเอาขี้เอาเหงือกออกเรียบร้อยแล้วค่ะบ้างนะคะแนวเฉียงแบบนี้ค่ะ แน่ปลาทูสวยๆเลยจ้าเตรียมไว้ค่ะห้าตัวนะคะ เครื่องราดพริกกันก็จะใช้กระเทียมจีนค่ะหนึ่งหัวพริกแดงค่ะเป็นพริกแดงจินดานะคะสิบเม็ดค่ะการจะสับนะคะสองอย่างแล้วก็มีรากผักชีค่ะประมาณ สองสาม รากนะคะเพิ่มความหอมค่ะสับละเอียดเหมือนกันค่ะมันก็ไม่ได้ละเอียดมากเนาะก็สับหยาบๆอะค่ะประมาณนี้ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกน้ำตาลมะพร้าวนะคะต้นหอมผักชีซอยนะคะอีกหนึ่งอย่างนะคะที่จะทำให้น้ำราดพริกของเราอร่อยค่ะซอสพริกค่ะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าการอ่ะจะใส่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยปริมาณเท่าไหร่แล้วออกมามันอร่อยอร่อยไปค่ะลงมือทำกันค่ะเตรียมถาดมาถาดให้ใหญ่สักหน่อยหนึ่งนะคะหลังจากนั้นค่ะอันนี้จะเป็นแป้งมันนะคะ โรยค่ะ บางๆค่ะหนึ่งช้อนนะอ้าวขออนุญาตใช้มือนะก่อนทำอาหารทุกครั้งค่ะล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะเสร็จแล้วก็เอาปลาทูค่ะลงคลุกค่ะ เคลือบบางๆจะทำให้เวลาทอดปลาทูอ่ะ มันจะสวยทอดง่ายขึ้นเออเอาบางๆค่ะโอ้ยตัวนวลเลยตัวขาวตัวนวลเลยโอ้โหสวยเลยนะอาบน้ำปะแป้งสบายตัวละสิ <laughs> ใช่ไหมเหมือนเด็กไงเอาค่ะประมาณนี้นะไปค่ะไป ไปลงมือทำไปทอดปลากันค่ะ นี่ตั้งน้ำมันนะคะให้ร้อนจัดเลยจ้าไฟแรงนะคะวันนี้น้ำมันที่การใช้จะเป็นน้ำมันหมูนะคะปลาทูที่คลุกแป้งไว้นะคะพอเวลาจะทอดกันก็จะเคาะเคาะแป้งออกนะน้ำมันร้อนได้ที่นะคะน้ำมันนิ่งใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ การจะทอดปลาให้เหลืองกรอบแบบทั้งตัวเลยนะคะ เคยเป็นกันไหมการก็อยากจะรู้เหมือนกันเนาะเนี่ยพอเวลาทอดปลาทูสดแล้วท้องมันโบเงี้ยท้องมันแตกอ่ะเออมีวิธีการยังไงแนะนำกันได้นะคะการก็ยังหาคำตอบไม่ได้ <laughs> ปลามันต้องสดจริงๆใช่ไหมแน่นอนอ่ะถ้าปลาสดจริงๆอ่ะคือมันทอดแล้วท้องมันจะไม่แตกแต่มันก็ต้องมีวิธีแก้มะ <laughs> เนี่ยการทอดแล้วท้องแตก อ่าใครมีวิธีนะคะแนะนำกันได้บอกกันได้ค่ะอยากจะทอดปลาแบบให้มันสวยๆอ่ะท้องแตกทุกที ปลาเหลืองนะคะ กลับด้านค่ะ เนี่ยค่ะ ใช้แป้งมันนะคะ ปลาจะทอดออกมาแล้วผิวมันสวย เหลืองสุกแล้วค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะ นี่ กรอบทั้งตัวจ้า บอกเลยค่ะ หัวเหอกินได้หมดเลย ไม่ต้องทิ้ง <laughs> ค่ะ เปิดไฟแรงค่ะ เร่งไฟแรงจัดนะคะ ค่ะ ไฟร้อน น้ำมันร้อนได้ที่ อ้าวค่ะ ตักขึ้นจ้า พักไว้ก่อนนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ทอดต่อให้เสร็จเนาะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ การก็เทน้ำมันที่ทอดปลาออก การจะเหลือติดก้นกระทะไว้นิดหน่อยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของน้ำราดกันนะคะ นี่เลย ก่อนอื่นค่ะ การจะเอาทั้งสามอย่างอะ ใส่ลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ ผัดกับน้ำมันให้หอมก่อนค่ะ อืม กลิ่นดีสีสวยเชียวค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ ไฟกลางๆค่อยๆผัด นี่แหละ มันจะแซ่บอยู่ตรงนี้แหละ พริก ปริมาณพริกนะ ถ้าใครเห็นว่าของการใส่สิบเม็ด อ่า ถ้าใครว่า เฮ้ย มันเผ็ดไปอะไรเงี้ยค่ะ สู้ไม่ไหว ลดปริมาณลงได้ หรือใคร โอ้ยน้อยจังเลย อยากจะใส่เพิ่มอะไรเงี้ย ได้เหมือนกันค่ะ จัดเลยค่ะ หอมจริงจังมากเลยอ่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะผัดจนแบบว่าหอมฉุยโชยขึ้นมาแล้วนะ เบาไฟลงเหลือไฟอ่อนสุดเลยนะคะ จังหวะนี้การก็จะมาใส่ในส่วนของซอสพริกค่ะ ลงไปนะ หนึ่งช้อน สองช้อน ประมาณสามช้อนนะคะ ที่การใส่นะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ ของการแบบเจือจางเนาะ สามช้อน ใส่ไปก่อนสามช้อน แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ หนึ่งหนึ่งช้อนก่อน อย่า อย่าเพิ่งใส่ให้หวานมาก เอาสักประมาณเนี่ยค่ะ หนึ่งช้อนครึ่ง เกลือค่ะ หนึ่งช้อนชา ค่ะ ลองละลายดูก่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ เคี่ยวน้ำซอสนะคะ แล้วก็ลองปรับแต่งรสชาติ ลองชิมรสชาติดูนะคะ ลองชิมรสชาติดูค่ะ ของการยังไม่เปรี้ยวนะ การจะเพิ่มน้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ อีกประมาณสองช้อนนะ น้ำมะขามเปียกของการมันเจือจางไง ประมาณสามช้อนค่ะ ลองชิมนะ ลองปรับแต่งแล้วก็ลองชิมดูค่ะ น้ำมะขามเปียกลองชิมดูนะ แต่ละบ้านอะความเปรี้ยวมันจะไม่เหมือนกัน มันจะไม่เท่ากันนะคะ อย่าเป๊ะๆตามของการนะ อย่าเพิ่ง อย่า อย่าลอกของการหมดนะ ใส่แบบยั้งๆก่อนค่ะ นี่ค่ะ ของการนะคะ ปรับแต่งรสชาติได้ที่แล้วค่ะ ของการพอแล้วนะคะ มีความเปรี้ยว มีความหวาน แล้วก็มีความเค็มแล้วค่ะ แล้วการก็เคี่ยวน้ำซอสมานะ นี่ให้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ให้มันหนืดๆ อ่า แต่อย่าให้หนืดมาก นี่แหละค่ะ ประมาณนี้ค่ะ พอแล้วค่ะของการ เสร็จแล้วการก็จะใส่ต้นหอมค่ะ ต้นหอมซอย ใส่ลงไปค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ น้ำราดปลานะคะ เสร็จแล้วเอาไปราดบนปลาทูได้เลยจ้า นี่พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ไปค่ะ นี่นะคะปลาทูพักสะเด็ดน้ำมันจัดใส่จานให้สวยงามนะคะ เราก็จะเอาน้ำซอสอะค่ะที่เราทำไว้นะคะ ราดลงไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะ มันจะเป็นราดพริกตอนนี้แหละ พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่เลยค่ะปลาทูราดพริกนะคะ แบบง่ายๆค่ะ อมเปรี้ยวอมหวานนะคะ โอ้โห ข้าวสวยร้อนๆมาจ้า นี่เลยค่ะ บอกเลยค่ะ น่ากินมากค่ะ ทำกันง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ